CPI มีพื้นที่สวนที่ต้องดูแลมากกว่า 20,000 ไร่กว่า 40 ปีที่ผ่านมาเราไม่มีคำว่าหยุดพัฒนา ด้วยภารกิจหลักของสวนก็คือการจัดการให้ได้ผลผลิตมากกว่า 4.5 ตันต่อไร่ต่อปี และเปอร์เซ็นต์น้ำมันที่มากกว่า 21% ความภูมิใจและความสำเร็จของเราก็คือการจัดการค่ะ
ปาล์มน้ำมันนะครับเป็นพืชที่มีการสร้างท่อน้ำท่ออาหารรวมถึงช่อดอกตั้งแต่เป็นต้นกล้านะครับ เพราะฉะนั้นการดูแลต้นกล้าให้สมบูรณ์ทุกต้นนะครับ จึงเป็นสิ่งสำคัญนะครับ ต้นกล้าของเรานะครับมีการคัดขนาดอายุรวมถึงลักษณะผิดปกติทิ้งตามมาตรฐานกรมวิชาการเกษตรนะครับ เพื่อส่งมอบต้นกล้าที่มีคุณภาพสูงสุดให้กับเกษตรกรไปปลูกนะครับ นอกจากคุณจะได้ต้นกล้าที่ตรงตามสายพันธุ์ไปปลูกแล้วนะครับ คุณยังได้ต้นกล้าที่มีท่อน้ำท่ออาหารรวมถึงช่อดอกตัวเมียที่สมบูรณ์ไปปลูกด้วยเช่นกันครับ
การสร้างสวนปาล์มน้ำมันหนึ่งในกระดุมเม็ดแรกๆนะครับก็คือการจัดการพื้นที่เริ่มตั้งแต่การวางผังปลูกนะครับการจัดการเรื่องถนนเรื่องการระบายน้ำเรื่องการจัดการน้ำในแปลงพวกนี้จะช่วยในการลดต้นทุนในการนำเครื่องจักรเข้าใช้งานในพื้นที่อย่างมีประสิทธิภาพเรื่องการจัดการน้ำเป็นสิ่งสำคัญมากเราจึงจำเป็นต้องหาเครื่องมือและอุปกรณ์มาจัดการน้ำเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพอย่างสูงสุด
ปาล์มน้ำมันเป็นพืชที่สร้างน้ำมันนะครับแล้วก็ปาล์มน้ำมันเองเนี่ยยังเป็นพืชที่ค่อนข้างจะเห็นแก่ตัวที่สุดฉะนั้นน่ะเราจำเป็นที่ว่าจะต้องใส่ปุ๋ยให้ครบชนิดนอกจากว่า NPK แล้วยังมีในส่วนของธาตุอาหารรองแล้วก็ตัวจุลธาตุนะครับแล้วก็ต้องใส่ให้ครบจำนวนในปริมาณที่เพียงพอเพื่อให้ได้ผลผลิตสูงสุด
เราจำเป็นต้องทราบค่า pH ของดิน เนื่องจากค่า pH ที่เหมาะสม จะช่วยให้ปาล์มกินปุ๋ยได้ดีขึ้น หากเราพบว่าสภาพดินของเราเป็นกรด เราสามารถปรับปรุงดินได้ด้วยโดโลไมต์ซึ่งโดโลไมต์เนี่ยยังให้ธาตุแคลเซียมและแมกนีเซียมด้วย
วัชพืชและศัตรูพืชเป็นปัจจัยหนึ่งที่ส่งผลกระทบกับปาล์มน้ำมัน ทั้งการเจริญเติบโตและส่งผลต่อผลผลิต ฉะนั้นเราต้องลดปริมาณความหนาแน่นของวัชพืชและศัตรูพืชให้อยู่ในระดับที่ต่ำกว่าจุดวิกฤต ต้องหมั่นสำรวจเพื่อให้การจัดการถูกต้องแม่นยำและทันต่อเวลาครับ
ทางใบคืออินทรีย์วัตถุที่ถูกและหาง่ายที่สุด ควรตัดแต่งทางใบให้เหลือ 40 ทางใบบนต้น แล้วนำทางใบมากองในสวนเพื่อง่ายในการจัดการ เราไม่จำเป็นต้องทำทุกตารางนิ้วให้สมบูรณ์ที่สุดทำแค่ 25% ของพื้นที่ แค่วางกองทางใบให้ดีก็พอ
โรคกาโนเดอร์มานะครับถือว่าเป็นโรคอันดับหนึ่งของชาวสวนปาล์มน้ำมันนะครับ วิธีที่สามารถรักษาโรคกาโนเดอร์มาได้นะครับ ก็คือเราก็ต้องทำการสำรวจนะครับโรคกาโนเดอร์มานะครับบริเวณโคนต้นนะครับ ถ้าเราเจอดอกเห็ดนะครับ ให้เราทำการเก็บทันทีนะครับ เพื่อนำไปเผาทำลายนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะมีการใช้เชื้อราไซโคเดอร์มานะครับรดบริเวณรอบโคนนะครับ รัศมีที่ 1 แล้วรัศมีที่2นะครับรวมทั้งหมด 19 ต้นนะครับ เพื่อที่จะให้ไซโคเดอร์มานะครับไปจัดการโรคกาโนเดอร์มานะครับ
หลายคนจะบอกว่าเปอร์เซ็นต์น้ำมันเป็นเรื่องที่ไกลตัว แต่ความเป็นจริงแล้วเปอร์เซ็นต์น้ำมันเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวเกษตรกรที่สุดนะครับ เพราะเปอร์เซ็นต์น้ำมันจะมีผลต่อการรับซื้อการตัดสุกมีลูกร่วงก้านทลายสั้นเพื่อราคาที่ดีกว่าครับ
ด้วยสวนของเรามีทั้งหมด 20,000 กว่าไร่ การทำงานต่างๆในสวนของเรามันมีมาก ทั้งงานตัดหญ้า ตัดปาล์ม ใส่ปุ๋ยฉีดยา การทำงานของเราจึงได้นำโปรแกรมเข้ามาช่วย โปรแกรมที่นำเข้ามาช่วยก็คือโปรแกรม PMMP โปรแกรม PMMP เข้ามาช่วยในการบริหารจัดการสวน การบริหารจัดการงานเก็บเกี่ยวผลผลิตให้ได้คุณภาพ อีกทั้งยังช่วยการบริหารแรงงานและค่าจ้าง ด้วยสโลแกนถูกต้องแม่นยำทันเวลา
CPI นอกจากการจัดการที่เป็นระบบแล้ว สิ่งที่เราตระหนักก็คือทีมเวิร์กเราจะอยู่ร่วมกันในทุกๆสถานการณ์ เราจะใช้ความแตกต่างของแต่ละคนมาสร้างผลสำเร็จของงานร่วมกัน เราทำได้คุณก็ทำได้